สวัสดีครับทุกคน วันนี้บ่าวเพชรได้มีโอกาสมากลับมาเที่ยวบ้านอยู่พะเยาครับผม บ้านญาติๆทางพะเยานี่แหละพี่น้อง บ่แม่นบ้านบ่าวเพชรดอกกับบ้านญาติๆเพิ่นบ้านบ่าวเพชรอยู่อีกหลังหนึ่งมาเบิ่งบรรยากาศ ตามต่างจังหวัดของทางเหนือเมืองพะเยา มากมักมักบรรยากาศหม่องนี้ไหมเบิ่งพี่น้องหม่องซุ่ม นั่งกินเล่นนั่งกินตำบักหุ่งนำกันตั้งแต่สมัยเขาเจ้าแบบเป็นผู้สาวนะแหม เบิ่งวิถีบ้านนอก <laughs> สวัสดียายม่อน สวัสดีครับย่าหยังเนี่ย ย่าหยัง โอ้ปิ้งไก่กะ
ไก่
ป้าจีนคนงามแห่งแม่ใจเนี่ยป้าจีน อุ้ยมีน้องแมวออกมาด้วย จะเอ อันนี้หลง หลงนี่คนที่รักเราที่สุด <laughs> แมว เบิ่งน้องแมวเบิ่งน้องแมวน้องถุงเงิน อันนี้ก็หลงหรอกนี่
เข้า
เบิ่งหมอหนึ่งเข่าพี่น้อง หมอหนึ่งเข่าคน บ้านไม่เป็นคนพะเยาดอกบ้านนี่แหละ <laughs> บ้านยายบ้านป้าจีนเนาะ มาดูนี่บรรยากาศนี่ได้บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง สุดยอดสูงเสียดฟ้าเลยพักเกษตรบ้านยายม่อน
พักหนอง
ป้าจีนเป็นท้องไว้พักไอ้อย่างเนี้ย
พักหนอง
พักหนองคะ พักหนอง ผักกระถินนี่นะอ๋อ ป้าจีนพักไอ้อย่างเนี้ย
พัก
พักหนอง แม่นพักหนองก็ ไม่ใช่ผักกระถินเหรอ
แม่นจีมันเหมือนกันน่ะ
เออ ทำไมมันอยู่ต้นมันอยู่ข้างบนน่ะมันอยู่ในหนองอ่ะ ฮะ <laughs> ป้าจีนไปไม่เป็นเลย <laughs> ป้าจีนพักอย่างเนี้ย พักอย่างก็
พักแต้ว
พักแต้วกะ
พักแต้วที่มันเอากับตำส้มนะ
พักแต้วกินกับตำส้ม คนของคนพะเยาแม่นก็
พักแต้วพัก
อ๋อ นี่ต้นมะม่วงกระสอเอามาปลูกไว้ ได้กินแท้ปีหน้าได้กินแท้พี่น้องมันต้นใหญ่แล้วเพราะว่าเอากิ่งตอนมันมาปลูกเนาะ เบิ่งเพียอีกต้นหนึ่ง
นี่ก็ม่วงไงนี่
ได้บรรยากาศดีขนาดเลยเบิ่งครัวเพิ่น แบบบ้านๆแบบวิถีชีวิตบ้านนอก <laughs> เบิ่งต้นมะแข้งพี่น้องต้นมะแข้ง มะแข้ง คนเมืองฮ้องหยัง มะแข้งเหมือนกันจ้ะ
มะแข้งกูรัว
หยังก็
มะแข้งเป็นเอากับ
อ๋อ โอ้เบิ่งบักฮุงต้นนี้ต้นแบบ เบิ่งมันดกหลายคักจนมันเอ็นนั่นน่ะ ละมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบกันส่ำนี้เด้อครับผม จบกันอยู่กับต้นบักฮุงนี่แหละบักฮุงดกๆเนี่ย เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ